สวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ออยเอกสิพาพี่น้องมาขึ้นไปไหว้พระครับ ทำบุญครับ ไหว้พระขอพร เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและก็ครอบครัวนะครับ วันนี้ออยเอกสิพามาวัดภู้จ้อก้อครับ ตำบลหนองสูงใต้อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารครับ ขึ้นไปไหว้สักการะหลวงปู่หล้าครับ เจดีย์หลวงปู่หล้าอยู่ข้างเทิงครับ บันไดทั้งหมดก็สองร้อยหกสิบขั้นครับแต่ตอนขึ้นก็บ่ได้นับดอกครับพี่น้องว่ามันเมื่อยครับ ถ้ามาหน้าหนาวก็พอขึ้นอยู่ครับคนก็พอสมควรอยู่ครับ มื้อที่อเอกมานี่พาครอบครัวมาก็คือเป็นมื้อ ส่งท้ายปีเก่าเนาะครับ วันที่สามสิบเอ็ด ครับบรรยากาศขึ้นมาก็เป็นช่วงๆอยู่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ พระและ ว่า พักจะข้าวครับแล้วก็ขึ้นไปอีกครับ คนก็มาหลายอยู่เด้ครับพี่น้องครับ เดินตามหลังมาขึ้นไปแล้วครับ ช่วงนี้ก็สิเป็น หอที่เพิ่นทำวัดครับ สักการะไหว้พระแล้วก็เดินต่อครับ สองร้อยหกสิบคำครับ ลมก็แห้งพอสมควรครับสำหรับมื้อที่อเอกมาครับมื้อส่งท้ายปีเก่าตอนละ ก็พอสมควรอยู่ครับ บันไดสองร้อยหกสิบขั้นนี่บ่ได้นับหรอกครับว่า ครบสองร้อยหกสิบบ่ แต่ก็เดินขึ้นไปเรื่อยครับ ด้วยความศรัทธาครับแม้สิลำบากก็เดินเดินขึ้นไปครับพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ รอบๆก็เป็นภูเขาครับ เหลียวลงมาจากข้างเทิงแล้วครับ นี่คือระยะที่สามแล้วล่ะครับใกล้ถึงเจดีย์แล้วครับ ธรรมชาติครับ สูตรบรรยากาศครับ ถ้าพี่น้องมีโอกาสผ่านมาแถวนี้ก็ลองแวะมาเบิ่งเด้อครับ มาไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ออกกำลังไปพร้อมครับ ครับ ใกล้ถึงเจดีย์แล้วล่ะครับ แฮงขึ้นไปเรื่อยๆแฮงเมื่อยไปเรื่อยนะครับพี่น้องครับ เพิ่นก็มี ที่ให้นั่งพักเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่ครับ ค่อนข้างชันครับ ใกล้แล้วครับใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับ หน้าหนาวครับพอดีขึ้นครับ อากาศก็บ่บ่ร้อนครับ พอไปเรื่อยๆได้อยู่ครับ สัมผัสบรรยากาศโดยรอบไปนำครับ ต้นไม้ป่าเขาครับ เมื่อยอยู่ครับพี่น้องครับ ถึงเลยแหละครับพี่น้องนี่ครับ มาฮอดมาถึงแล้วครับ เข้าเจดีย์เลยครับบัดนี้ เดี๋ยวถ้าพี่น้องมีเวลาก็ลองแวะมาเบิ่งเด้อครับ กราบไหว้ขอพรครับ เจดีย์หลวงปู่หล้าครับ พระเกจิสายพระอาจารย์มั่นครับ ขอขออนุญาตเก็บ ภาพมาฝากกันแล้วกันครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ